เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการตามหาน้ำบาดาลให้กับทาง FC นะครับวันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเมยวดีนะครับมาขุดเจาะน้ำบาดาลพร้อมกับติดตั้งระบบปั๊มน้ำโซล่าเซลล์นะครับผม สำหรับตอนนี้ก็เจาะไปแล้วนะครับผมอยู่ที่91เมตรนะครับยุติการเจาะนะครับผมเนื่องจากได้น้ำเรียบร้อยนะครับ เป็นบ่อสเปค6x4นะครับผมบ่อมาตรฐานบ่อปิดนะครับมีกันทรุดกันพังให้กับทางลูกค้าเรียบร้อยนะครับผมเพื่อป้องกัน ดินทรุดบ่อตื้นบ่อตันนะครับไปทับตัวปั๊มในอนาคตนะครับ เราก็จะได้ใช้งานแบบยาวๆนะครับผมเป็นบ่อมาตรฐานนะครับสำหรับ ร้านของเราที่รับเจาะนะครับผม นี่ครับบ่อขนาด6นิ้วนะครับกันพัง4นิ้วด้านในนะครับ สำหรับชุดนี้ลูกค้าจะติดตั้งนะครับผมเป็นระบบปั๊ม DC นะครับเพราะว่าพื้นที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงแล้วก็ ใช้แผงโซล่าเซลล์ mono half cell นะครับ4แผงนะครับผมเป็นปั๊ม 1,500 วัตต์2แรงนะครับท่อน้ำออกนิ้วครึ่งนะครับ ปริมาณน้ำที่ได้นะครับผมอยู่ที่ 3,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับผม นี่ครับ ทำนาปังนะครับปล่อยใส่สระ ใส่คลองนะครับได้สบายนะครับเลี้ยงปลา สำหรับน้ำบาดาลนะครับตอนนี้เริ่มใสนะครับผม พอเป่าเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาลงท่อกันพังนะครับ ท่อตะแกรงซ้อร่องนะครับผม ตอนนี้ล้างรถนะครับ แล้วเราก็จะดันกันต่อนะครับแบบยาวๆนะครับไปเดินทางไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับแล้วก็กาญจนบุรีนะครับช่วงก่อนปีใหม่ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับผม FC นะครับที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงนะครับอยากใช้บริการ ทางผ่านนะครับผมจะเดินทางไป เสร็จจากบ่อนี้นะครับไปที่อุบลนะครับแล้วก็จะไปกาญจนบุรีนะครับก็ติดต่อ ทีมงานของเรามาได้นะครับผม ที่เดียวจบนะครับพร้อมกับระบบปั๊มน้ำนะครับผมพร้อมกับเจาะบ่อบาดาล ไม่เจอน้ำไม่คิดเงินนะครับ สำหรับราคาก็อยู่ที่เราตกลงกันนะครับรบกวนโทรมาสอบถามผมได้นะครับผม แต่ละพื้นที่ดินก็จะแตกต่างนะครับผมบางที่เป็นหินบางที่เป็นดินนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้พาทุกท่าน มารับชมอีกหนึ่งวันนะครับผมที่ดวงเฮงนะครับดวงดี สำหรับผมแล้วก็ FC นะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0802794699 นะครับผมน็อตโซล่าเซลล์ ไม่ได้น้ำไม่เจอน้ำไม่คิดเงินนะครับเจาะบาดาลนะครับผมทั่วไทย สวัสดีครับ